ตอนนี้อ้อยอยู่ที่อี้อูนะคะ พาทุกคนมาดูอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับทางน้ำทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำหรือว่าทะเลหรือว่าคลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ ใครที่กำลังมองหาสินค้าที่เอาไปขายส่งเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางน้ำเนี่ยมาดูตรงนี้ได้เลยค่ะ คือตรงนี้นะคะก็จะมีตั้งแต่ชุดที่แบบว่าใส่ลงน้ำนะคะ ดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นเสื้อนะคะ ชูชีพอ่ะตรงนี้คือจะมีทั้งหมดอันนี้เกี่ยวกับทะเลนะคะ พวกฟินนะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าหน้ากากดำน้ำนะคะ ตัวนี้อ่ะแล้วก็จะมีเป็นพวก สินค้าอื่นๆอีกเยอะมากๆนะคะเนี่ยตรงนี้เลยรองเท้าดำน้ำต่างๆถุงมือนะคะ แล้วก็หันมาทางนี้ค่ะ ก็จะเป็นพวกเหยื่อที่เอาไว้เป็นแบบตกปลา คือจะบอกว่าร้านนี้คือเป็นร้านใหญ่มากรวมครบทุกสินค้าเลยนะคะ มาดูข้างในอ่ะเป็นไม้เป็นคันเบ็ดนะคะ แล้วก็เป็นนี่เหยื่อเยอะมาก ยาวมาถึงทางนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเบ็ดนะคะ เนี่ยคือทุกคนตะขออะไรอย่างเงี้ยคือจะมีเยอะมากๆค่ะ ด้านในนะคะเนี่ยก็จะเป็นตัวคันลอกนะที่เป็นตัวชักอะไรเงี้ยอืม คือทุกสินค้าต้องบอกว่ารวมครบไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เสื้อผ้านะคะ ไปจนถึงสินค้าพวกเหยื่อพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับทางน้ำมีทั้งหมดเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นร้านขายส่งหรือว่าตามแพลตฟอร์มต่างๆอะไรเงี้ยค่ะอยากนำเข้าไปเยอะๆแล้วก็ไปขายได้ราคาถูกนะคะ ต้องบอกว่ามาที่นี่เลย อ่ะแล้วก็จะมีเป็นพวกเชือกพวกอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะทุกคนอ่าสำหรับใครที่สนใจก็ทักมาได้นะคะ หรือว่าจะกดเอ่อแชร์คลิปนะคะ กดบันทึกคลิปแล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ